Ginger Bowl Food of Soul เป็นอาหารฮ่องกงนะคะ อยู่ตรงบรรทัดทองนะคะ เป็นครั้งแรกที่มากิน เดี๋ยวไปดูข้างในกัน วันนี้มากับเพื่อนหลังจากเสร็จงานโรงเรียนประเทศไทยนะคะ นี่ห้องครัวที่เขาทำอาหารกันนะคะ สไตล์แบบฮ่องกงแท้ หลบ <laughs> นี่คืออาหารที่เราสั่งนะคะ อันนี้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวหลอดปลาท่องโกะนะคะ โจ๊กไก่นะคะ หมกโจ๊กจีนะคะ เป็นไก่แบบไก่แชะเยกคิเป็นชิ้นนะคะ นี่ ขอบคุณค่ะ นี่จะเป็นเพื่อนเขาสั่งเป็นหมี่นะคะ มีปลาท่องโกะด้วยนะคะ อันนี้ก็คือชาขิงมะนาวนะคะ ฉันทำอย่างนี้เลย ที่นี่เรามากินที่นี่ครั้งแรกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวที่นี่ แล้วก็เหมือนกับเปิดตัวโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยเลย <coughs> นี่คือเมนูของร้านอาหารนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่อาหารค่ะ ราคาก็จะตามนี้นะคะ ตามเมนูในอาหาร เป็นผักคะน้านะคะ มีหลายอาหารหลากหลายที่ขึ้นชื่อนะคะ ราคาก็หลากต่างราคาที่เราสั่งร้านอาหารเมนูแต่ละอย่างนะคะ นี่คือราดหน้านะคะ โจ๊กไข่เยี่ยวมาที่ฮ่องกงก็มีนะคะ ถ้าต้นตำรับที่ฮ่องกงโดยตรงที่นู่น ข้าวผัดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมี่เกี๊ยวนะคะ ขึ้นชื่อที่นี่ก็มีนะคะ นี่กล้ามปูก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นของหวานตุ๋นจีนนะคะ นี่จะเป็นของหวานที่ขึ้นชื่อของที่นี่ด้วยกอจี้สดนะคะกอจี้ทอดแล้วก็จะมีกอจี้บดกับไอติมด้วย พุดดิ้งนมนะคะ นี่นมขิงเราสามารถปรับระดับเลือกความเผ็ดได้นะคะ นี่ก็ถั่วหิมะเต้าหู้ก็มี อันนี้คือเต้าหู้ตีโบนะคะขึ้นชื่อของที่นี่จะคล้ายๆกับถั่วเผือกหิมะ นี่ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปวิดีโอ นี่เลยและนี้จะเป็น ถั่วปิงหลิงนะคะคือไอศครีมนั่นเอง นี่คืองาดำนะคะ ซุปงาดำที่ขึ้นชื่อในที่ฮ่องกงต้นตำรับที่นี่ก็มี สามารถเลือกได้นะคะ นี่คือน้ำ เครื่องดื่มนะคะน้ำถั่วเขียวถั่วแดงก็มีนะคะ ที่จีนเขาก็จะขายชอบกันฮ่องกงจะชอบทานมากที่สุด มีชานมชาไทยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแล้วแต่คนชอบนะคะจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวไว้ เราจะขอทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวว่างๆไว้คุยกันแล้วก็อย่าลืมติดตามที่PimonXiaolinนะคะบายใจเจียน